วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมีนาฬิกาเรือน limited เรือนไหนที่น่าซื้อบ้างนะครับเรือนแรกคือเรือนนี้เลยนะครับ Venezianico Arsenale Sumie นะครับก็ถือว่าเรือนนี้เป็นเรือน limited ที่หลายคนเนี่ยรอคอยนะเพราะว่า Arsenale เนี่ยเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากนะครับขายดีมากแต่ว่าที่มันผ่านมาเนี่ยอาจจะยังมีตัว limited ไม่ได้เยอะมากนะเอาจริงถ้าเกิดนับว่า Arsenale มี limited เนี่ยจะมีแค่ Venus ตัวเดียวเลยนะครับที่ก่อนหน้าเนี่ยเพิ่งขายไปที่เป็นการ collab กับ IFL นะครับก็ตัวนั้นถือว่าหน้าตาเป็น art เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อาจจะเฉพาะทางนิดนึงอาจจะเป็นคนชอบแบบสไตล์ art ยุโรปอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาแนว art ของญี่ปุ่นละนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่เขาจะมีการใช้กระดาษวาชินะครับก็คือกระดาษของญี่ปุ่นนะที่แบบเป็นกระดาษโบราณนี่แหละนะครับเอามาทำ padding ตามที่เราเห็นในวิดีโอเนี่ยก็คือเหมือนการสกรีนสีลงไปบนกระดาษด้วยการเอายางอ่ะปั๊มตัวลายที่แกะมาแล้วแล้วก็ค่อยๆพิมพ์ทีละ layer layer นะครับพิมพ์สีดำพิมพ์สีแดงนะครับแล้วก็เอากระดาษนั้นอ่ะมาไว้ layer ด้านล่างแล้วก็เอาตัวกระจกที่มันมีพวก marker พวกโลโก้เนี่ยทับไว้ด้านบนเป็น layer ซ้อนกันดังนั้นหน้าปัดมันก็เลยจะแบบเหมือนเป็นมิติ2ชั้นที่แบบอย่างเงี้ยกระดาษอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านบนเป็น marker สวยๆเลยแล้วก็หน้าตาเนี่ยจะมาแนวแบบกลิ่นอายญี่ปุ่นจัดเต็มมากๆนะครับเพราะว่านี่คือการจำลองวิธีการพิมพ์ภาพโบราณจากญี่ปุ่นด้วยนะครับซึ่งนาฬิกาเนี่ยมากับสายยางสีแดงนะครับซึ่งสายยางสีแดงไม่เคยมีกับนาฬิกาเรือนไหนมาก่อนนะครับของ Venezianico Arsenale นะแล้วก็ตัวกล่อง packaging เนี่ยต้องบอกว่าดูแบบอลังการมากนะเดี๋ยวให้ดูตัวกล่องเนี่ยตัวกล่องมาเป็นแบบนี้เพื่อนๆคือเป็นกล่องออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเป็นกิ่งไม้ดำๆมีดอกแดงๆอย่างเงี้ยคือแบบสุดยอดมากเลยแล้วก็ผลิตมา500เรือนเท่านั้นนะครับโดยราคาของเรือนนี้เนี่ยราคาเข้าไทยจะอยู่ที่ 40,000 กับ 900 บาทนะใครที่เฝ้ารอเรือน limited ที่หาดูได้ยากแล้วก็หน้าตาดู unique มากๆเนี่ยเรือนนี้คือคำตอบเลยนะครับแล้วก็เนี่ยฝาหลังก็ดูเท่มากเลยนะครับแล้วก็เรื่องการสวมใส่เรื่องอะไรแบบนี้คือ Arsenale เป็นนาฬิกาเรือนที่ใส่สบายอยู่ละขนาดความบางเนี่ย 9.95 มิลเท่านั้นนะครับไม่ถึง10 มิลนะแล้วก็เป็นเครื่อง Miyota auto ด้วยนะครับแล้วก็ขนาดตัวเรือนเนี่ย40 มิลนี่ตามสเปคนี้เลยนะถือว่าภาพรวมเป็นหนึ่งในเรือนใส่ง่ายอีกเรือนหนึ่งแล้วก็มาพร้อมกับหน้าปัดที่พิเศษมากๆนะครับก็ลองไปซื้อกันได้นะเรือนนี้คือเรือนแรกที่อยากจะมาแนะนำกันเลยส่วนเรือนต่อไปเนี่ยก็คือ Main XIFL.2 After Dark นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเรือนนี้เป็นการต่อยอดความสำเร็จมาจากเรือนแรกนะครับที่เป็นรุ่นกราฟฟิตี้นะตอนนั้นเนี่ยออกมาเป็นหน้าตาแบบสีสันสดใสมากนะครับแล้วก็ขายดีมากๆนะครับทั่วโลกนี่คือแย่งกันถล่มทลายแล้วก็ตอนที่ไทยเราได้ขายเนี่ยเราได้มาประมาณ15เรือนเท่านั้นนะครับราคาป้าย 49,000 แต่ว่าราคา resale มือ2เนี่ยขายกัน 55,000 58,000 อะไรแบบนี้แล้วคนก็แย่งกันซื้อแบบหมดอย่างไวเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเมนไม่กี่เรือนเท่านั้นนะที่แบบราคา up ขึ้นไปแบบได้อย่างสูงแบบไม่น่าเชื่อมากๆนะแล้วก็ตอนนี้เขามีการออกรุ่น2มาแล้วนะครับโดยจากเดิมรุ่นแรกเนี่ยที่หน้าตามันดูสดๆหน่อยนะครับรุ่น2เนี่ยจะมาแนวในคอนเซปต์ที่แบบเป็น after dark หรือว่าตอนกลางคืนหลังจากที่มันเริ่มมืดแล้ว โดยมันก็จะมีชื่อเมืองต่างๆนานานะครับอย่างเช่นก็อตแฮมเนี่ยหลายๆคนได้ยินชื่อก็อตแฮมเนี่ยอาจจะไปคุ้นๆกับในการ์ตูนบางเรื่องนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็อตแฮมเนี่ยมันเป็นชื่อของนิวยอร์กที่มันมีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะมันเป็นเหมือน nickname อะที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการ์ตูนอะไรใดๆนะครับแล้วก็พวกชื่อต่างๆนานาบนหน้าปัดอะไรแบบนี้มันก็เป็นชื่อของเมืองที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันก็มีเมืองชื่อแบบนี้อยู่จริงๆบนโลกนี้ด้วยนะแล้วก็มาในโทนที่แบบมันเป็นฟ้าๆนะครับสีแบบเข้มๆมืดๆยามค่ำคืนอมแบบ turquoise นิดนึงซึ่งต้องบอกว่าผมมีตัวจริงละนะครับผมได้ตัวจริงมาใช้งานมาพักหนึ่งละต้องบอกว่าสวยมากเลยนะครับแล้วก็หน้าปัดเนี่ยเป็นการ paint ด้วยมือด้วยแบบนี้นะเนี่ยเขาจะมีเบื้องหลังให้ดูว่าเขาค่อยๆระบายระบายทีละอันนะแล้วก็ไล่เฉดสี gradient คือค่อยๆทำทีละ layer นะครับคือไอ้สีที่เราเห็นที่มันเป็นการไล่เฉดไปจากสว่างจากสีขาวไปสีฟ้านี่คือการแบบค่อยๆปาดสีลงไปด้วยพู่กันนะต้องบอกว่าโอ้โหเป็นงานละเอียดมากนะครับแล้วก็ผลิตมาเนี่ยเขาบอกว่า300เรือนแรกเนี่ยมีของพร้อมส่งเลยภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับดังนั้นใครที่รีบจองเนี่ยก็จะได้ของปีนี้เลยแต่ถ้าเกิดใครที่หลุดจาก300เรือนแรกนี้ไปเนี่ยเขาจะมีเหมือนแบบ Open Window ให้เปิดสั่งซื้ออะถ้าเกิดใครที่เลยจาก300เรือนแรกนี้ไปนะรับของอีกทีนึงนู่นสิงหาปีหน้านู่นเลยนะดังนั้นใครที่เล็งเรือนนี้ไว้เนี่ยยังไงรีบสั่งซื้อกันได้นะครับราคาในไทยเนี่ย 54,900 บาทนะครับอันนี้ก็ราคาที่เปิดรับ pre-order อยู่ก็ใครที่อยากได้รีบจองเนิ่นๆเพราะว่าถ้าเกิดหลุด300เรือนแรกไปนี่คือแบบรอยาวข้ามปีอะนะครับไม่อยากให้รอยาวขนาดนั้นนะอันนี้ก็เป็น Main Manhattan IFL อีกเรือนหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าซื้อจริงๆนะครับเนี่ยหน้าตาดูสวยมากเลยสีมันดู clean แล้วก็เวลามองไกลๆเนี่ยมันดูเป็นน้ำเงินประมาณหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็เรือนที่2ที่เอามาแนะนำกันนะส่วนเรือนที่3เนี่ยได้แก่ Venezianico Nereide GMT Samarkand Limited Edition นะครับก็ต้องบอกว่าเรือนนี้จริงๆที่ต่างประเทศอะโซเอาไปแล้วนะครับอย่างที่ผมเปิดให้ดูหน้าเว็บนี้เลยนะอันนี้คือเว็บปัจจุบันที่ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับแต่ว่าสต็อกเข้ามาในไทยเนี่ยยังเหลืออยู่ในตอนนี้นะในวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยประมาณ 3-4 เรือนเท่านั้นนะครับคือไปตัดสต็อกมาก่อนนั่นแหละนะครับเพื่อเอามาขายให้กับคนไทยได้ซื้อโดยเฉพาะเลยโดยที่รุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่มันเป็นนาฬิกา GMT ที่ขนาด 39 มิลนะแล้วก็มีความแบบ slim ใส่สบายมากๆนะครับแล้วก็สายเนี่ยเป็นสาย Sansovino ซึ่งปกติสายแบบนี้เนี่ยมันจะมากับนาฬิกา 42 มิลเท่านั้นนะอันเนี้ยถือว่ามีการเอามาใส่กับ 39 มิลเป็นครั้งแรกเลยนะครับซึ่งสายนี้ใส่สบายมากนะแล้วก็มันมีความ luxury มากๆด้วยโดยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเรือนนี้เนี่ยก็คือเรื่องหน้าปัดนั่นเองนะครับคือหน้าปัดของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคการเอาโมเสกมาประกอบกันคือที่เราเห็นเป็นลายเส้นๆเนี่ยไม่ใช่การปริ้นนะมันคือการเอาชิ้นส่วนเล็กๆประกอบกันจนได้ลวดลายแบบนี้แล้วก็โมเสกแต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็น Mother of Pearl ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูนะว่ามันประกอบกันยังไงนะครับนี่คือการประกอบนะครับก็คือเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเล็กๆเลยแล้วก็ค่อยๆมาต่อกันมาเชื่อมกันเป็นแผ่นนะครับทำให้หน้าปัดเนี่ยมันจะมีความเล่นแสงได้เวอร์มากๆอันนี้คือต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยมีนาฬิกาที่ใช้วัสดุนี้นะเห็นครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆจะตะลึงแบบตะลึงเวอร์ไปเลยนะครับผมอ่ะเคยมีอันเนี้ยเรือนหนึ่งละต้องบอกว่าโอ้โหมัน มันแบบเกินกว่าจินตนาการความสวยได้อะมันเจ๋งมากจริงๆนะครับแล้วก็โทนเนี่ยเป็นแบบสีน้ำเงินน้ำเงินแบบฟ้าๆสวยๆเลยแล้วก็เมืองสมการเนี่ยมันก็คือเมืองหนึ่งในอุซเบกิสถานนั่นเองนะซึ่งทำไมต้องเป็นเมืองนี้เพราะว่าเมืองเนี่ยมันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างเวนิสกับเมืองจีนนะครับก็คือว่าง่ายๆมันเป็นเมืองที่อยู่ระหว่างเส้นทางสายไหมในสมัยก่อนนี่แหละที่ชาวเวนิสกับชาวจีนเนี่ยจะเดินทางแบบไปมาหาสู่กันเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมดังนั้นแบรนด์เนี่ยก็เลยมีการนำเอาเมืองต่างๆที่อยู่ระหว่างเส้นทางนี้มาทำเป็นรุ่น limited ทั้งหลายนั่นเองนะแล้วก็เมืองสมการเนี่ยจะเป็นเมืองที่มีพวกโบสถ์หรือว่าสถานที่สำคัญที่มีการเอาพวกโมเสกสีน้ำเงินน่ะมาประดับอยู่แล้วนะเป็น iconic ของเมืองเลยดังนั้นก็เลยมีการนำเอา detail ตรงนี้มาทำเป็นรายละเอียดของหน้าปัดแล้วก็ตัวนาฬิกานั่นเองนะครับแล้วก็ตัวพวกฟอนต์พวกเทคต่างๆมันก็จะมีความแบบอาหรับอาหรับนิดนึงนะครับประมาณแบบนี้นะซึ่งก็ถือว่าเท่มากนะเรือนเนี้ยผมซื้อเองเป็นเจ้าของเองอ่ะเรือนหนึ่งด้วยนะครับเอามาเก็บเป็นของส่วนตัวเลยเพราะว่ามันเป็นของที่ต้องเก็บจริงๆนะครับส่วนราคาเรือนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 42,900 บาทนะครับก็ถือว่าราคาโอเคเลยนะครับสำหรับรุ่น limited ที่หน้าตาดูน่าสนใจรุ่นนี้นะครับส่วนเรือนสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรือนที่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็จะไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ต่างประเทศด้วยเพราะว่านี่คือ Monbre MB2 สีพิเศษที่จะมีขายแค่ในงานอีเวนต์เท่านั้นนะครับหรือว่าจะมีขายตาม retailer ที่เป็นตัวแทนต่างประเทศเท่านั้นนะซึ่งทาง KS Watch Store ของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวแทนที่ได้ขายตัวสีนี้นะครับโดยลักษณะพิเศษก็คือเรือนนี้จะเป็นเรือนที่หน้าปัดอ่ะจะเหมือนตัวฮ่องกง Limited ที่มันเป็นลายดอกไม้เนี่ยแหละนะครับที่ก่อนหน้านี้มีสีฟ้าแล้วก็สีเขียวออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็สีเขียวเพิ่งโซเอาหมดไปเรียบร้อยแล้วที่ประเทศไทยแต่ว่าตัวนี้จะเป็น Special Edition นะครับก็คือมีผลิตมาจำนวนจำกัดแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้รันเลขแล้วก็หน้าปัดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแทนแล้วก็มากับสายหนังตามปกติที่ Monbre ให้มาอันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวยังไงเร็วๆนี้จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็เอารูปภาพมาให้ดูก่อนนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปอ่ะ Monbre ที่ต่างประเทศเนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวเรือนเนี่ยอย่างเป็นทางการเลยนะอันนี้ก็คือแบบเป็นรูปภาพที่เขาแบบมีคนถ่ายไว้อะตอนที่เป็นงานที่ต่างประเทศอะแล้วก็ไปจับเรือนนี้ขึ้นข้อถ่ายแล้วก็แท็กตัวแบรนด์มานะครับก็เลยมีรูปภาพมาให้ดูกันก่อนคร่าวๆได้ซึ่งใครที่อยากได้ตัวหน้าปัดสีม่วงลายหน้าปัดดอกไม้เนี่ยนะครับยังไงก็รอติดตามข่าวสารได้เร็วๆนี้เลยนะครับเดี๋ยวมีประกาศเร็วๆนี้แน่นอนอันนี้ก็เป็นเรือนพิเศษเรือนที่4ที่เอามาให้ดูกันก่อนใครเลยนะครับก็รอชมกันได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนาฬิการุ่นพิเศษที่เอามาให้ดูกันในวันนี้นะก็ใครที่อยากได้เรือนไหนก็รีบติดต่อสอบถามรีบสั่งซื้อกันได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ